เซียนแคล้ว คู่มวยสามยกครับ ลูกศิษย์ของผู้ใหญ่นิรันดร์อีกตัวหนึ่งครับน้องบูม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับหัวหน้าค่าย แล้วก็เวทีมวยมาตรฐานของพันดักรัตนบุรีครับ เป็นเวทีเครื่องเสียงมาตรฐานจริงๆ แล้วก็มวยนี่ชกกันสนุก เอาแลก แลกแล้ว โอ้โห มันอยากจะได้ดุเดือดหรือเปล่า โอ้โห
บอกมาแล้ว ใครบอกแล้ว
โอ้ ยางรั่ว ยางรั่วครับท่านผู้ชม โอ้โห
จับ กดที่ครับ
เจาะยางรั่ว น้องบูม ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับ <laughs> ชนะไป แล้วทีนี้ก็น็อกเอาท์ไป <laughs> นี่ เด็กใหม่ๆ ทั้งนั้น กำนันนิรันดร์ก็ปั้นขึ้นมา เผื่อว่าจะเป็นดาวรุ่ง โอกาสข้างหน้านะครับ คู่ต่อไปครับ เดินทางมาถึงคู่แอดเทวดา ศิษย์เฮีย
ต้อนຮັບຂະນ້ອຍເນາະ เดินทางมาจาก สปป. ลาว มาจากบ้านห้วยม่วง แขวงสะหวันนะเขตเนาะ
อาจารย์สมชาย อาจารย์สมชาย มาพบอาจารย์เพียรด้วยนะครับ อาจารย์สมชาย ที่มุมผู้พูดนะครับ เชิญอาจารย์สมชายครับ เจ้าของโปรโมเตอร์ รายการวันที่ 30 นะครับ พี่สมชายครับ เชิญครับ นี่ นี่ มาแล้ว เชิญครับพี่สมชายครับ นี่ นี่ อาจารย์เพียรรออยู่ คุยกัน เออ สุดยอด
ເຮົາມາເບິ່ງມວຍຄູ່ນີ້ ต่อยกันดี ต่อยกันมัน ได้โบนัสจากท่านกำนันแท้แน่นอน โอ้ย มันกระจับมันใหญ่ก็ห้ำว่ะ เอาแล้ว โห ดอกนี้ถีบยัน เอาแล้วเคาะ บุกเข้ามา มีฝ่ายฟ้าเตะซ้ายขวาต่อยหมัด
โอ้
นี่คือแอดเทวดาฝ่ายแดง ฝ่ายฟ้าย่างเข้าหา โอ้ย โดนหมัดของแอดเทวดา นี่คือคืนกำไรให้ชาวนาของกำนันนิรันดร์ พาภาค
ไปให้มันได้ดุเดือด ให้ได้ดุเดือดนี่ โบนัสอีกคนละ 500 บาท
500 บาท ถ้าเป็นเงินลาวนี่ประมาณหลายล้านกีบ
หลายล้านกีบ
นี่คือสุดยอดของมวยไทย ต้นกล้าของมวยไทย ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ฝ่ายฟ้ากับฝ่ายแดง อุ้ย เตะถึงเชือก เกือบขาด มาแล้ว ต่อยดี ต่อยมัน มีรางวัล ได้โบนัสจากท่านกำนันแน่นอน นี่คือผู้มีแต่ให้ เจ้าของโรงสีใหญ่ ถ้าเข้าไปสีแล้วท่านกำนันแถมฮำพร้อม มาลูกนี้ไฟโอ้ แพทย์ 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 โอ้ย เตะขัวดอกนี้ใส่ตาบส่วน งอนจังงองเลย โอ้โห สุดยอดอีหลี มีนับมีน็อก ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้พี่น้องได้เห็นเนาะ
แนว น้ำเงินนี่ของพี่จุ๋มไหมเนี่ย อ้าว ของพี่จุ๋มเอง เออ พี่จุ๋ม
อุ้ย อ้ายเลี้ยงอุ้มเลย
ทีมงานจากโพธิ์ศิลานาว่านะครับ นี่พี่จุ๋ม เดินทางมาถึงคู่มวยหญิงนะครับ ท่านขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลย เมื่อกี้เราพยายามน็อกนี่ก็ไม่ทันนะ เราบอกไปตั้งนานแล้วนะ คู่มวยหญิงของเรา กับคู่ของเพชรฟ้าใส สวมให้ เออ คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ของเห่าดง เห่าดงกับเพชรบ้านน้อย ต่อจากคู่นี้ครับลูกพี่ เห่าดง เห่าดงมีมาแล้ว 2,000 นะครับ เพชรบ้านน้อย ให้เพชรบ้านน้อยส่งมา 2,000 ทีมงานเซียนแคล้ว ให้ส่งมา 2,000 เอาละครับ สามยก
เอามาเบิ่งมวยคู่นี้ เพชรฟ้าสั่ง ซอนิการสั่ง กับบัวเทิงน้ำ บัวเหนือน้ำหรือว่าบัวเทิงน้ำ ฝ่ายขาว โอ้ย ไปแงงไปแล้ว ไปแงงแล้ว อ้าว
อีหยังอีก
บ่ทันพอนกกระจอกกินน้ำจ้อย บักพากยังบ่ทันได้พากจ้อย โอ้ย เป็นบัว
คู่ไฟป่าขึ้นมาเลยครับกับน้องดิว น้องดิว ส.บุญญาลักษณ์ครับ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันเร็วอย่างนี้ มันเร็ว มันเร็ว
อาจารย์ พวกเล่นกันบ่ทันได้เบิ่งมวยซ้ำเสียจ้อยว่าซั่นว่า
ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่มาถึงแล้วเชิญนั่งนะครับ เชิญนั่งครับ เชิญนั่งเลย ผู้ให้การสนับสนุนวันนี้ก็มาเยอะ
สีฟ้า ไฟแดงใส่นวมสีแดง แต่ว่าส่งนี่สีคือกันแดงจึ่งขึ่ง สำหรับไฟป่า
ครับ ครับ เชิญคุณ
กับน้องคิว มีน็อกกันหลายคู่ บ่ถึงสองยก เอา ตอนนี้ไฟป่าไฟแดง
ครับ ขึ้นมาเลยครับ คู่เห่าดงกับเพชรบ้านน้อย ขึ้นมาบนประรำพิธีเลยครับ ลงตัวกันแล้ว 4,000
น้องจิวหรือว่าน้องดิว ไฟป่า ไฟป่าสิฮ้อนหรือบ่ อ้าว อ้าว สวงอีกแล้ว
ไปว่าเลยตัว คู่ต่อไปว่าจะไหนมา
เตะสวงตับกะให้งีบโลดไป ให้
ตุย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 
แอะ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 
พี่เลี้ยงกำลังจะจกเงินพนะพนะ ตับโหลดเอาดองเอาดองขึ้นมาเป็นพิธีนะลูกกับเพชรบ้านน้อย สิเจ็บแล้ว
มันเจ็บเนาะ
เพชรรุ่งสอนนินการช่าง
บ่เป็นหัวใจใหญ่กว่าตับดิอันนี้โพนใหญ่กว่าตับ
บ่ดี โคนใหญ่กว่าตับ หมูเด้งมี 1,000 บาท
เออ
เพชรรุ่งเมื่อกี้ลงแล้วนะ ค่าละ 1,000 เนาะ
เออลงตัว
ค่าละ 1,000
หมูเด้ง กูกำลังดังเด่นเนาะหมูเด้งเนาะหมูเด้งนี่ก็ถือว่าสุดยอดทางโทรภาพเนาะข่าวหมูเด้งนี่สุดยอด
แมนแล้วแมนแล้ว ลงตัวกันที่ข้างละ 1,000
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมา ขามันยอกยอกอยู่นะแต่ว่าพุงมันที่สะเทือน
ครับคู่ต่อไป
เฮ้ยเฮ้ย
คู่ต่อไปจะเป็นคู่ดราก้อนครับดราก้อน
เฮ้ย
ลูกโคกใหญ่กับยอดเพชรใหญ่ยอดเพชรใหม่ ยอดเพชรใหม่
ข่อยบ่ได้เบิ่งเอียงอาจารย์ข่อยหลับตาตีลูกเดียว
เบิ่งพุงเบิ่งพุงเบิ่งพุง
วับนี่
26เป็นคมเพชรเล็ก กับ ยอดบางนาโอ้โห27 27เป็นยอดไอคิวยอดไอคิวเวทหัวตะพานกับบิ๊กกับบิ๊กกับสองอุดี้ยิมโอ้โหมัน28เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนคู่28อยู่ไหนเนาะ นี่โอ้28 เออ28จะเป็นเพชรยันมาเพชรยันมาจตุคามโอ้ อยู่ในสภาพพร้อมเลยครับนำพิชิตทนเลขานำพิชิตทนไม่ไหวไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้ว ไม่ถ่ายแล้ว
นี่คือ
โอ้ย
นักสู้มวยสยามอดบลนทนมาได้ มันต้องคู่นี้ออกช็อตเด็ดแท้แน่นอนสอบตันมาหุงก็มีมัดเจ็บมัดเงียเบิ่งตามันสลอดีคืออย่างนี้เพิ่นนั่นเพิ่นผ้านั่นตามันสลอมันหมู่ที่เรียกว่ามันสิสวนมันสีสวนมันสีสวนมันสีสวนกันยังว่ามันสีสวน เอาแล้ว โอ้ บ่ฟังฟ้าฟังไฟ ท่านกำนันพอใจคู่นี้เบิ่งตามันสลอดีขนาดบักไฟฟ้านะแม่ บักหมูเด้งกับเชแดเชแดมามาขวาเงียเตะขวา
บางคนคือรูปรอคือกำนันเด้อ
แดงหน่อยนึงแดงหน่อยนึงหมูแดงหมูแดง
รูปรอคือกำนันอยู่ดิ เบิ่งดีเด้อ
ยกนี้เป็นยกกับนี้คำก่อนเนาะโอ้ยตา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 ยคุณตาย มันคือยองมาเป็นสี่หางนกขุมใช่ไหม
รักยกที่สองเธอทั้งสวยทั้งงามและเซ็กซี่อีกต่างหาก
โอ้น้องบีกับน้องเมรีน้องเมรีน้องเมรีเออ
เอ้าหมูเด้งอาจารย์ เพชรลุง
เพชรรุ่งเพชรรุ่งกับหมูเด้ง
เฮ้ยเบิ้งตา
เธอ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 
เบิ้งตามันอาจารย์เบิ้งตาบักเฮ้ย
กำนันบอกคู่นี้หามาได้ยังไงหามาได้ยังไงครับ ดาบไหมหามาได้ยังไงโอ้โหนี่
เจ๊เจ๊ตำโพด
มันฟ้องมันฟ้องมันฟ้อง
เฮ้ย มันคือกันแต่ละบาทนี่
คือกันว่ามันเลข 11ตลอด
เฮ้ย ว่าไม่เลขเฮ้ยว่าไม่เลขศูนย์กับเลขศูนย์เฮียงกันล็อกช่อง มา มา สลอตาสลอบ่เจ้าหมูเด้งตาสลอเพชรลุงเพชรลุงต่อย หมูเด้งกอดกันอีพุงจูบกันเลี้ยว โอ้
อีกคู่หนึ่งนะ
นี่คือ มวยมัน นักสู้มวยสยามต้องเก็บช็อตเด็ดแล้ว
ครับผม
นักสู้ ตาเบิงตาเบิงตาของ หมูเด้ง
ยอดเพชรใหม่ยอดเพชรใหม่ทองราชสีห์ขึ้นมาสิ หลังจากจะตัดเป็นคู่พิธีการแล้ว ตัดเป็นคู่พิธีการ
นี่ ถือว่าสุดยอด ในมวยถือว่าตุ้ยเนาะตุ้ยทั้งสองคน
ครับผม
นักมวยซีนลายหมูเด้งเพชรลุงฝ่ายแดง หมูเด้งฝ่ายฟ้า เตะขวาโอประสานแข่งกันหมูเด้งตาโซลอโดนมัดตาโซลอ
โอ้โอ้เฮ้ยมีศอกด้วยมีศอกด้วย โอ้โห
แต่ว่าเราหมูบอยู่แต่ว่าตาเราโซลอ ว้าว
หมดยกที่สองโอ้โห ท่านเลขาดับพิชิตบอกหามาได้ยังไงครับ
ท่านกำนัน
โอ้โห
หามาได้ยังไง
คู่นี้สุดยอดสุดยอด
เอ้า ปัด
ทีนี้คนสวยจากมสารคาม
นี่มันค่อยแม่น
จากมสารคาม
มันค่อยแม่นหมูเด้งของแท้
โอ้โห แฟนมวยประทับใจประทับใจเหลือเกิน
เพชรลุงกับหมูเด้งหมูเด้งต่อยเตะมาอีปืนเตะขวาเตะขวาขึ้น
ท่านประหลัดอาวุโสบอกลุ้นตลอดลุ้นตลอดมันเหลือเกิน
แม่แล้ว
มันเหลือเกิน
นักสู้มวยสยาม นี่คือไปทุกทิศบ่ว่าสิเป็นค่ายใดท่านไปเบิด
แมนแล้วแมนแล้ว
บ่ว่าสิเป็นค่ายเพชรสมหนึ่งบ่ว่าสิเป็นค่ายโอ้โหนี่คือเก็บภาพช็อตเด็ดของนักสู้มวยสยาม หมูเด้ง เพชรลุงโอ้ย ถ้าไปเที่ยวงานนี่พ่อกับแม่นี่หลงกันโลดแล้วนี่อุ้มลูกเพิ่นไปมีฮอดบ้านห้วยมันบ่แม่นตัวเฒ่าโลดแล้ว
แมนแล้ว
คือกันโพดคือกันโพเนาะ มาเพชรลุง เพชร หมูเด้ง โอ้ เพชรลุงเมื่อยหมูเด้งกับเมื่อยตาสลอ ຕາຈັ່ງໃດມາສະຫຼໍ່ຄືແທ້
ครับผม
แน่นอน ອັນນັ້ນເດີ ອັນນັ້ນເດີ ອ້າວ
มีข่าวบอกแล้ว มีข่าวมาแล้ว
ວ່າແນວໃດອາຈານ?
คู่ดราก้อนกับยอดเพชรใหม่เสร็จ เราจะเป็นคู่ของคมเพชรเล็กกับยอดบางนา แล้วก็ถึงคู่พิธีการนะครับ อีกสองคู่ อีกสองคู่ถึงคู่พิธีการ เขากำลังนวดอยู่ นวดไม่ทันนะครับท่านผู้ชม
ถือว่าสุดยอด
ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย ขอภาพเด็ดๆ หน่อย นี่นะครับท่านผู้ชมครับ มันสนุกก็ได้อย่างนี้นะครับ ได้อย่างนี้
ไทยลักษณะ
ครับ ขอเสียงปรบมือ